เคนโมงินะคะผู้ที่เขียนหนังสือเล่มเลิกเป็นคนดีเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพยายามเพื่อคนอื่นก็ได้เพราะการพยายามเพื่อคนอื่นโดยไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อเรามากกว่าผลดีค่ะด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะคะข้อแรกมันทำให้เราหมดโอกาสที่จะแสดงความสามารถหรือศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเองออกมาให้คนภายนอกได้เห็นค่ะข้อที่2ทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ใจเพราะสิ่งที่เราทำหรือแสดงออกมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆค่ะข้อที่3ทำให้เกิดการสร้างนิสัยพึ่งพาความพึงพอใจจากคนรอบข้างไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะนานไปเนี่ยจะคิดหรือจะทำอะไรก็ตัดสินใจลำบากค่ะข้อที่4มันทำให้เราเนี่ยเกิดอาการด้อยค่าตัวเองค่ะไม่เห็นคุณค่าหรือสิ่งดีๆที่มันมีอยู่ในตัวเรานะคะข้อที่5ค่ะทำให้กรอบความคิดผิดเพี้ยนจนเข้าใจผิดว่าการแสดงตัวตนเป็นคนดียอมแบกรับทุกอย่างไว้เองมันคือการไม่เห็นแก่ตัวข้อที่6ทำให้สมองร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยแบกภาระหนักเกินจำเป็นค่ะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยมันหดหายนะคะข้อที่7ค่ะเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองแบบไม่จำเป็นค่ะแล้วมันก็เป็นแรงกดดันที่ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์หรือทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองแต่อย่างใดนะคะข้อที่8ค่ะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้ช้าลงเพราะเราต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแทนที่จะเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะการที่เราจะเลิกเป็นคนดีนั้นนะคะเคนโมงิบอกว่าเราต้องฝึกสมองของเราด้วยวิธีคิดแบบใหม่ค่ะซึ่งในเล่มนะคะเขาได้บอกรายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะเพื่อเราได้ฝึกการทำงานของสมองค่ะถ้าเรารักตัวเองและอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่เกิดจากใจของเราจริงๆสักครั้งนะคะก็ควรต้องอ่านเล่มนี้ค่ะ